พบกับช่วง ว๊ายวายในจิ๊กซอว์ค่ะทุกคน
เอาไปดูใกล้
ไม่รู้แหละ
ไม่มันดูกี่เรื่องมันเนี่ย
บังเอิญรัก
ไหนละมองไม่เห็น
นิ่งเฮีย นิ่ง
เพราะเราคู่กัน เหนือพระราม
ๆใช่
ไม่ใช่ กางเกงก็ไม่ใช่แล้วอย่าฝืนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนบ่ใช่ก็คือคนบ่ใช่
ชอบความแบบยก
เอามาเปิดลอง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
เอามา
อุ้ยเห็นหน้านิดหน่อย
ตลก Love Sick พบกับช่วง ว๊ายวายในจิ๊กซอว์ค่ะทุกคน
กติกา เกม ว๊ายวายในจิ๊กซอว์ 1. กดกระดิ่งก่อนตอบทุกครั้ง 2. เปิดจิ๊กซอว์ได้คนละ 3 ช่อง คะแนน ตอบถูก 1 ภาพได้ 1 คะแนน พอยิงชุบเลือกช่องแรก
ชุบ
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 เอาเลขอะไร
เขาอ่อนให้หรอก
หันหน้ามาก่อนอยากดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
14ชอกระเชอคู่กันปะเอ้ยไม่ใช่ ออนฮองชองเตใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่อองชองเต
เอ๊ชนะไปแล้วหนึ่งแม
แต่ไม่พูดผิดปะเมื่อกี้ไม่พูดว่าอะไรอองชองเตหรือฮองชองเตหรืออะไรสักอย่างเมื่อกี้
ตช์ ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกอยู่ฟิลหลากหลาย
ให้เกียรติของคนที่ไม่ได้คะแนนเลือกก่อน
เอออะ
15อะชอบเลข15เพราะว่าเลขที่ตอนมัธยม15ไง
เอ้ย
เลขที่ตอนมัธยม
เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเขามองไม่เห็นอะ จำไม่ได้อะ
ไม่เปิด19
10
เห็นหน้านักแสดงแล้วนะ ทฤษฎีจีบเธอ
ถูก
เอาไปเลย
อะไรงง งง
เออ
อ่ะ
อ่ะ19
เริ่มกับอะไรก่อน
เอาไปดูใกล้
ไม่รู้แหละ
ไม่มันดูกี่เรื่องมันเนี่ย
บังเอิญรัก
ๆเออ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ดิเอพีทไงพี่เพิร์ดกับพี่เซ
รูปใครวะนั่นน่ะ เอาไม่เลือกไม่เลือก
18
อืม อะไรอ่ะ
เอาสกาย2ถูกไหม
ไม่ใช่
แค่เพื่อนครับเพื่อน
เดี๋ยวเพิ่ง ใช่เหรอ
แค่เพื่อนครับเพื่อนเอ็กนิทานพันดาวถูกไหมหรือว่าไง
ใช่ ไม่แต่ว่ามายังไม่ได้กดนะเมื่อกี้
ไม่กดแล้ว
นี่
ไม่
ไม่กด
แค่เพื่อนเขา
ไม่ไม่กดแล้วตอบเพลงตอบชื่ออื่น
ไปแล้ว อ๋อ โอเคเอาตอบ
นิทานพันดาวเหรอ
ไม่ใช่
แค่เพื่อนเขาเพื่อนเหรอ
เออ
กอล์ฟอ่ะ
เอาไป
แม่งกอล์ฟอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่เป็นไร
ไม่ทุกครั้งที่ตอบชื่อใหม่จะต้องกด
อ๋อ
โอ้ รอบนี้ให้กำไร
เอาเลขอะไรฮะ
19ชิบหายละมองไม่เห็น
นิ่งเฮีย นิ่งเฮีย
เออใช่
นี่อะ มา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 
อ่ะ
จะไม่ยอมแล้ว
ต่อไป
เอาเป็น10
มาเป็นข้อความ
ไม่รู้ จะตอบหรือยังไง ถ้าตอบก็กดไม่มั่นใจ
คู่กันเหรอ
ไม่ใช่
เปิดต่อไหม
เปิดต่อเลย
19
มีคอให้เห็น
นิติแมนแฟนวิศวะ
ถูกต้อง
อุ้ยแม่งเรื่องนี้เขาชอบด้วยอ่ะทำไมจำไม่ได้ โอ้ย
กำไรเริ่มเลยกำไรเริ่มเลย
22
ไม่รู้แหละ
นิทานพันดาวเหรอ
ถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมาก
แล้วทำไมไม่กดอ่ะ
ก็รู้แล้วแต่ว่าสมองมันประมวลผล15
เพราะเราคู่กัน
เดี๋ยวนะดูก่อนลืมเหมือนกัน
ถูกต้องถูกถูกถูก <laughs> ถูก
เออใช่ถูก
กำไรเปิดจิ๊กซอว์
23
อุ้ยเกือบโดนชื่อเรื่อง
ธารไทป์ใช่ไหมธารไทป์เดอะซีรีส์หรือว่าอะไรเกลียดนักมารักซะเลยถูก
ใช่
เปิดก่อน
19
อ่ะเห็นแค่กางเกง
คนรักรุ่นพี่เหรอ เดี๋ยวนะไมเอนจิเนียร์
ไม่ใช่
<coughs> ไม่เปิด
เหนือพระราม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กางเกงก็ไม่ใช่แล้วอย่าฝืนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนบ่ใช่ก็คือคนบ่ใช่
ชอบความแบบเดียวคือ
เอามาเปิดเรา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
เอามา เห็นเป้าแล้ว
อืม ตึบตึบ11
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
นับ10จะจูบ
ถูก
กำไรกำไรเปิดก่อน
14คินพอร์ต
จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว แต่นึกว่าต่อแหละ
เปิดต่อไหมเปิดต่อไหม
แต่
เปิดต่อก็ได้เป็น13
ไม่รู้ว่าใช่พี่กันไหม
ทฤษฎีจีบเธอ
ไม่ใช่พูดไปแล้ว
บังเอิญรัก
ไม่บังเอิญรักเอาไปแล้ว
มันไปแล้ว
<laughs> โตมานี่เขายังไม่เอา22
เห็นอักษรนิดหน่อย
My Engineer
ถูกต้อง
ไม่ใช่พี่กัน <laughs> ใช่นี่แหละไม่เปิดก่อนนะรอบนี้11ไอตอบไม่ได้ <laughs> เอาตอบได้ตอบเลย
พอเปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดต่อ
อ่ะ
7
ตั้งสติดีๆนะเห็นปุ๊บรู้เลย
โซตัส
ถูกต้อง
23
อ่ะเอากางเกงไปดูอีกรอบ
สัมผัสภูมิ
ไม่เปิดต่อ
อ่ะไปต่อ
15
อะไรอะ
โอ๊ย เดือนแก้วเดือนที่เป็นภาค3ถูกไหม
ถูก ถูก
ไม่เคยดูเลย
เข้าสู่เรื่องสุดท้าย
เดือนสุดท้ายทำไรทำไรก่อน
18
อุ้ยเห็นหน้านิดหน่อย
ตลก <coughs> Love Sick
ถูก
ก่อน <laughs> เห็นไอ้โน่ไอ้พี่โน่อะใช่ไหม
ก็คือสรุปใช่ไหม <coughs> สรุปคือไม้ชนะนั่นเองค่ะทุกค
ร้องไห้ร้องไห้ยินดีด้วยค่ะ
น
เป็นคลิปแรกที่ไว้ชนะ
เป็นคลิปแรก
จริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่ทำมาไม่เคยชนะเลยทุกคน
คือถ้าเล่นเกมกับคนอื่นเนี่ย
แพ
ไม่
้
แพ้ตลอดเลย
เออนี่เห็นไหมกำไรรักไหมกำไรยอมไหม
นี่ค่ะทุกคน ยอมแพ้เราเลยเราชนะครั้งแรกเลยสำหรับ
ความจริงกูไม่เท่ากัน
วันนี้ก็จะจบของช่วงวายวายในจิ๊กซอว์ค่ะทุกคนผู้ชนะคือเรานะคะจบกันประมาณนี้ค่ะพบกัน EP หน้าบ๊ายบาย